การ์ตูนแนวโชเน็น คือการ์ตูนที่มีกลุ่มเป้าหมายหลักเป็นวัยรุ่นชาย เนื้อหามักจะเป็นเกี่ยวกับการต่อสู้ มิตรภาพ ความรัก หรืออาจจะเป็นการ์ตูนกีฬาที่แสดงออกถึงความเป็นลูกผู้ชาย มีการแทรกความขบขันเข้าไปในเนื้อเรื่องบ้าง เพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดจนเกินไป และมีตัวละครหญิงที่ค่อนข้างจะน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครชาย จึงเป็นที่หมายตาของเหล่าสาวๆที่ชอบหนุ่มหล่อๆอีกด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่านอกจากกลุ่มเป้าหมายหลักที่เป็นผู้ชายแล้วเนี่ยการ์ตูนสายนี้ก็ยังเป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าอ่านได้ทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียวนะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่เว้นกันเลย แล้วสงสัยกันไหมครับว่าทำไมการ์ตูนโชเน็นถึงเป็นที่นิยมขนาดนั้น มันมีสูตรสำเร็จอะไรหรือเปล่า อ่า นั่นก็คือจุดมุ่งหมายของคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมเบนจาก Uncanny Boy วันนี้เราเลยจะมาส่องสูตรสำเร็จจากการ์ตูนโชเน็นว่าแต่ละเรื่องการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จมันมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง ผ่านการยกตัวอย่างจากเรื่องนั้นๆ ซึ่งแต่ละเรื่องที่ตีพิมพ์นั้นก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะครับ เอาละ เกริ่นกันมามากพอแล้ว ตามผมไปดูกันดีกว่า ว่าสูตรสำเร็จการ์ตูนโชเน็นที่เราได้ดูกันนั้น มันมักจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก่อนจะไปดูขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ขอขอบคุณ fan art ที่ส่งกันเข้ามาด้วยนะครับ สามารถส่ง fan art Uncanny Boy กันเข้ามาได้นะครับ เพียงแค่โพสต์ภาพลง Instagram ของตัวเอง พร้อมติด แฮชแท็ก Uncanny Boy หรือโพสต์ภาพในห้อง fan art ในห้อง Discord ของเรา Uncanny Club เพื่อให้พวกเรามองเห็นและนำมาอวดเพื่อนๆในคลิปต่อๆไปของพวกเรา ส่งกันมาเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ หนึ่ง ตัวเอกมักจะต้องทำตามความฝัน ไม่ว่าใครก็ต้องมีความฝันที่อยากทำให้เป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่หรือเล็กขนาดไหน ก็อยากจะทำให้มันเป็นจริง ในการ์ตูนหรืออนิเมะแนวโชเน็นเนี่ย การทำตามความฝันถือเป็นแกนหลักของเรื่องที่จะทำให้ตัวเอกได้เจอกับสิ่งต่างๆ มากมายในอนาคต ตัวอย่างก็เช่นนารูโตะนะครับ เด็กหนุ่มผู้ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนินจาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สืบทอดชื่อโฮคาเงะให้คงอยู่ต่อไป เหมือนจะเป็นความฝันสุดยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมครับ แต่เราลองมาเปลี่ยนคำว่าโฮคาเงะเป็นคำว่าหัวหน้าหมู่บ้านดู มันก็จะฟังดูแอบฮาๆหน่อยยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็นั่นแหละ เพื่อที่จะปกป้องหมู่บ้านโคโนฮะ เขาจึงต้องการขึ้นเป็นโฮคาเงะ นารูโตะต้องผ่านการฝึกฝน การต่อสู้กับศัตรูที่ร้ายกาจมากมาย จนบางครั้งถึงขั้นปางตาย แม้มันจะเหนื่อยและยากเย็น ดูเป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้มากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยเก็บคำดูถูกมาคิดมาก เขามีเพียงความมุ่งมั่นอันแรงกล้าเท่านั้น ที่คอยผลักดันให้เขาไปข้างหน้า เพื่อทำตามความฝันให้สำเร็จให้จงได้ มุมนี้ของนารูโตะเป็นมุมที่น่ายกย่องน่าเคารพมากเลยนะครับ ผู้อ่านอย่างเราก็สามารถนำจุดนี้มาปรับใช้ในชีวิตได้เช่นกัน การที่ได้เห็นใครบางคนพยายามเพื่อความฝันของตัวเองขนาดนั้น มันก็ได้จุดไฟในใจเราให้ลุกขึ้นมาทำตามความฝันของตัวเองเช่นกัน นี่แหละหนึ่งในเสน่ห์ของการ์ตูนโชเน็น ลูฟี่ เด็กหนุ่มที่มีร่างกายเป็นมนุษย์ยางยืด ซึ่งเป็นผลพวงเกิดจากการกินผลไม้ปีศาจเข้าไปทำให้ร่างกายของเขามีความยืดหยุ่นมากกว่าคนทั่วไป แต่กลับกันทำให้เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้อีกตลอดชีวิต เขามีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นราชาแห่งโจรสลัด เขาจึงออกเดินทางในฐานะโจรสลัด ล่องผ่านทะเลต่างๆมากมาย ส่วนเหตุผลที่อยากจะเป็นราชาโจรสลัด จนถึงวันที่อัดคลิปอยู่นี้นะครับ เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับ แต่น่าจะเป็นเหตุผลที่บ้าบิ่นพอสมควร เพราะตอนที่ลูฟี่เล่าให้เพื่อนๆในเรือฟัง ทุกคนก็ออกอาการฮากากันหมดเลย และบอกว่ามันก็บ้าบอโสเป็นลูฟี่จริงๆนั่นแหละนะ เอาสักคนอ่านอย่างเราอยากรู้เลยนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ ลูฟี่เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการเดินทาง และรักพวกพ้องมันอย่างมาก ถึงแม้พลังที่ได้รับอาจจะดูฮาๆนะครับ ถ้าเทียบกับตัวละครอื่น แต่ความมุ่งมั่นของเขาทำให้สามารถประยุกต์การใช้งาน และต่อสู้ออกมาได้เป็นอย่างดีเลย ในยามปกติเนี่ยจะเรียกเขาว่าเป็นกัปตันจอมป่วนได้ก็ไม่ผิดนะครับ ชอบทำให้ลูกเรือปวดหัวอยู่บ่อยๆ แต่เมื่อถึงฉากที่ต้องจริงจัง เขาก็สามารถทำได้อย่างสุขุมนุ่มลึก เป็นคนที่รักพวกพ้องอย่างถึงที่สุด หากใครจะมาแตะต้องเพื่อนพ้องของเขาแล้วก็ แกไม่รอดแน่ก้นนิวเวิลด์ อีกสักตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตัวเอกสายโชเน็นที่ทำตามความฝัน ซาโตชิ โปเกมอนเทรนเนอร์ที่มีบ้านเกิดอยู่ที่เมืองมาซาร่า ภูมิภาคคันโต มีความฝันในการมุ่งสู่การเป็นโปเกมอน master หรือก็คือนักฝึกไก่ชนมือหนึ่งของโลก <laughs> หยอกๆนะครับ เขาได้ร่วมเดินทางไปกับปิกาจูคู่หูของเขาในภูมิภาคคาร์ลอส เขาเป็นคนที่ชื่นชอบโปเกมอนมาก และเกลียดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขามีหัวใจอันแข็งแกร่งไม่ยอมแพ้กับสิ่งต่างๆ แต่ชอบเห็นโปเกมอนสู้กัน บาดเจ็บก็พาไปรักษา หายแล้วก็เอามาสู้ใหม่ ทำบาปทำกรรมแท้ว่าซาโตชิ สรุปเองเป็นคนดีเปล่าวะเนี่ย แต่ยังไงก็แล้วแต่ นั่นก็คือความฝันของเขาครับผม สอง ตัวเอกมักจะมีพลังมิตรภาพ หรือเรียกสั้นๆว่าพลังยักษ์ เป็นพลังที่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อศัตรูดูเก่งเกินไป หรือคนแต่งนึกวิธีการให้ตัวเอกชนะแบบอื่นไม่ออกนะครับ มันจะเกิดขึ้นเมื่อตัวเอกคิดว่าตัวเองแพ้แล้ว จะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นกับพวกพ้องของตน หรือเห็นพวกพ้องโดนโจมตีบาดเจ็บสาหัส ทำให้เกิดแรงฮึดสู้ จนสามารถเอาชนะศัตรูที่ตอนแรกดูเหมือนไม่มีทางเอาชนะได้นั่นเองครับ ตัวอย่างที่ดีมากๆเลยของข้อนี้ก็คือ นัตสึจาก Fairy Tail แน่นอนครับว่าถ้าเราพูดถึงการ์ตูนพลังมิตรภาพ ถ้าจะไม่ได้ถึงนัตสึเป็นคนแรกก็ยังไงยังไงอยู่นะ เพราะเขาคนนี้ไม่จำเป็นจะต้องฝึกฝนการต่อสู้ใดๆทั้งสิ้น จากการที่นัตสึโดนบอสตบจนแทบจะยืนไม่ไหว ถ้าบอสคนนั้นเพียงแค่ไปด่าเพื่อนและกิลของเขาเสียหายหาย หรือทำลายเพื่อนของเขาจนบาดเจ็บสาหัส หรือจู่ๆเพื่อนเขาก็มาบังการโจมตีแทนเขาจนบาดเจ็บ เพียงเท่านั้นเขาก็พร้อมจะลุกขึ้นสู้ด้วยพลังอันมหาศาลที่มาจากไหนก็ไม่รู้ และซัดบอสคนนั้นให้ลงไปนอนกองกับพื้นได้แบบงงๆอยู่เสมอ แม้ตอนต้นภาคบอสมันจะดูเก่งแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่สามารถเอาชนะพลังมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ของนัตสึเขาได้นะครับ แม่พลังมิตรภาพเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะ ปาดน้ำตาแป๊บสงสารบอส นี่ก็คือพลังยักษ์สายโจมตีนะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูพลังยักษ์สายอึดกันบ้าง ตัวอย่างที่ดีของพลังยักษ์สายอึดก็คือเซย่าจากเรื่องเซนเซย่า ในหลายๆ ครั้งเซย่ากับพวกอาจจะพลาดท่าไม่สามารถต่อสู้กับคู่ต่อสู้ได้ แต่พวกเขาก็จะระลึกได้เสมอว่า พวกเขาไม่ได้อยู่เพียงตัวคนเดียว หลังจากนั้นเขาก็จะใช้พลังมิตรภาพในการพยายามลุกขึ้นต่อสู้อีกครั้ง แม้จะทำให้พวกเขาล้มไปกี่ครั้ง โดนท่าไม้ตายแรงๆระดับที่เรียกได้ว่าส่งไปเกิดใหม่ได้สบายๆกี่หน เกราะจะแตกเลือดจะออกแค่ไหน พวกเขาก็สามารถลุกขึ้นยืนพร้อมต่อสู้ได้เสมอ อึดยังกับแมลงสาบ อาจจะต้องยกเว้นชุนไว้คนหนึ่งนะครับ ที่คนนั้นเนี่ยจะกดสูตร พี่ครับหรือพี่ฮะ พี่ฮะ มากกว่านึกถึงเพื่อนหรือว่านึกถึงอาเทนานะครับ จนสามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้โดยสำเร็จ แม้จะไม่มีแผนใดๆเลยก็ตาม ยกตัวอย่างก็คือตอนที่เซย่าสู้กับไอโอเลียที่โดนควบคุมในศึก สิบสอง ปราสาทนะครับ เซย่าเนี่ยโดนท่าไม้ตายของไอโอเลียที่เป็นระดับโกเซนเนี่ยทั้งตอน มันก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้ จนถึงจุดจุดหนึ่งที่ไอโอเลียได้สติ เพราะคาซิออสหรือพี่เบิ้มของเราเนี่ยมารับท่าไม้ตายแทนเซย่ารับไปสองทีแม่งตายเลย <laughs> แสดงให้เห็นถึงความอึดของเซย่าที่มีพลังมิตรภาพสายอึดได้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับ ที่โดนท่าไม้ตายมาทั้งตอนขนาดนั้นแม่งก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้ แต่หลังจากที่ได้เห็นเพื่อนล้มไปต่อหน้า เซย่าก็ได้คิดถึงอาเทนาและทำให้เกิดลุกฮึดขึ้นมาเข้าโจมตีใส่ไอโอเลียทีเดียว ได้สติกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะพูดงั้นอยู่หรอกนะ แต่จริงๆแล้วหมัดมายาที่เคียวโกมันควบคุมไอโอเลียไว้เนี่ยมันมีเงื่อนไขว่าจะคลายก็ต่อเมื่อมีคนตายต่อหน้า ฉะนั้นควรยกความดีความชอบให้กับพี่เบิ้มคาซิออสที่เสียสละมากกว่านะครับ สรุปก็คือศึกนี้เซย่าเองได้ทำอะไรบ้างวะ นอกจากอึดเนี่ย สาม ต้องมีอาจารย์ ตัวเอกการ์ตูนโชเน็นช่วงแรกๆจะไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ต้น แต่มักจะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์หรือพลังพิเศษบางอย่าง ที่คนอื่นนั้นไม่มีและยังควบคุมไม่เป็น จึงจะต้องมีใครบางคนเนี่ยมาช่วยสอนเรื่องต่างๆให้กับตัวเอกของเราจนแข็งแกร่งขึ้น แล้วเมื่อถึงจุดๆหนึ่งตัวเอกคนนั้นก็จะก้าวข้ามอาจารย์ของเขาไปได้อย่างเต็มภาคภูมิ และนอกจากอาจารย์จะสอนเรื่องการต่อสู้แล้ว ก็ยังคอยสอนเรื่องอื่นๆ อย่างการใช้ชีวิตและความฝันอีกด้วยนะ นับเป็นตัวละครที่มีความสำคัญมากๆ ในโลกของการ์ตูนโชเน็นเลยล่ะ ความผูกพันของอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยก็มีตัวอย่างให้เราเห็นเยอะแยะเลยนะครับ อย่างอาจารย์คาคาชิกับทีมเจ็ดหรือเหล่าอาจารย์คนอื่นๆ กับทีมของพวกเขา แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่เราประทับใจนะครับ นั่นก็คือครูอิลุกะกับนารูโตะ ถ้าครูอิลุกะไม่มาช่วยเหลือนารูโตะในตอนเด็กเนี่ย ป่านนี้นารูโตะน่าจะโตมามีขอบตาดำไม่มีคิ้ว สลักคำว่ารักที่หน้าผาก ห้อยน้ำเต้าที่หลัง อ้าวเฮ้ยโดนกาละแหม่ภาคคนเดียวไม่มีคนช่วยตบมุกเลยทีนี้ อย่างว่าครับนารูโตะกับกาละมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ ทั้งมีสัตว์หาง โดนคนในหมู่บ้านรังเกียจกำพร้า ถ้านารูโตะไม่มีคุยรุกะ ก็คงเป็นเหมือนกาละ ในขณะที่ถ้ากาละมีคนที่ดีแบบคุยรุกะเนี่ย ก็คงจะโตมาเป็นเด็กที่จิตใจดีแบบนารูโตะได้ นี่ ถึงผมจะตลกแต่ก็เลี้ยวกลับมาจบแบบหล่อๆได้นะครับเนี่ย อาจารย์คนต่อไปที่เรานำมายกตัวอย่างก็คือ อุโรโกะดาคิซาคอนจิ อดีตเสาหลักผู้ใช้ปราณวารี เป็นนักดาบแถวหน้าขององค์กรนักล่าอสูร ซึ่งหันมาเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนนักดาบที่จะเข้าสู่องค์กรนักล่าอสูร แต่ลูกศิษย์ที่เขาส่งไปเข้ารับการทดสอบทั้งหมดกลับเสียชีวิตในระหว่างการสอบ เพราะความหวังดีผิดๆที่เจ้าตัวทำไปโดยไม่รู้ตัวครับ อย่างการให้หน้ากากจิ้งจอกที่เจ้าตัวเรียกว่าหน้ากากคุ้มครอง แต่กลับกลายเป็นหน้ากากเรียกตีนจากอสูรแทนนะครับ เพราะอสูรตัวนั้นแค้นอุโรโกดาคิมากที่จับตนขังไว้ เลยจะไล่ฆ่าลูกศิษย์ทุกคนของเขาแทน อาจารย์แม่งทำลูกศิษย์ตายไปกี่คนแล้วเนี่ย โอ้ย <laughs> แต่ลุงเขาก็ไม่ได้ตั้งใจไง เออ ยกโทษให้ลุงเขาเถอะนะ เหล่าลูกศิษย์ที่น่าสงสารทั้งหลาย ทันจิโร่แก้แค้นให้พวกนายแล้ว จริงๆคุณอุโรโกดาคิเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีมากนะครับ เขารักและห่วงใยทันจิโร่กับเนซึโกะเหมือนลูกแท้ๆเลย เขาจับทันจิโร่เข้ามาฝึกโหดดุจนรก เพราะคิดว่าทันจิโร่คงจะไม่สามารถผ่านการฝึกได้ จะได้ไม่ต้องไปเสียชีวิตเหมือนกับลูกศิษย์คนอื่นๆ ยังยังยังไม่รู้ตัวอีกนะลุง <laughs> แต่ทันจิโร่ก็กลับทำได้นะครับ แล้วก็ยังรอดกลับมาจากการสอบคัดเลือก ได้กลายเป็นนักล่าอสูร เล่ากันว่าสาเหตุที่เขาสวมหน้ากากเทนงูปิดบังใบหน้าไว้ เพราะหน้าตาของเขาดูอ่อนโยนเกินไป จะทำให้ลูกศิษย์ไม่ยำเกรง แต่หน้ากากอื่นมันก็มีตั้งเยอะแยะอาจารย์ จมูกยาวดูใช้ชีวิตลำบากนะ ทำไมไม่เอาหน้ากากจิ้งจอกมาใส่เองวะ เออ งงกัน คนต่อมาที่จะแนะนำกันก็ไม่เชิงว่าเป็นการ์ตูนโชเน็นขนาดนั้นนะครับ แต่ก็มันอดไม่ได้ไง ขอสักหน่อยแล้วกัน ก็คือไอ้หนุ่มที่มีวลีเด็ดว่าพ่อสอนให้ที่ฮาวายน่ะ พูดแค่นี้ทุกคนก็รู้กันแล้วใช่ไหม ก็ผมกำลังพูดถึงยอดนักสืบจิ๋วโคนันนั่นเองนะครับ หากจะพูดถึงยอดนักสืบจิ๋วโคนันเนี่ย ในฉบับภาพยนตร์ นอกจากฉากระเบิดตูมตามที่ตื่นตาตื่นใจ และฉากโรแมนติกของคู่พระนางที่ต้องมีทุกภาคแล้วเนี่ย หนึ่งในมุกยอดฮิตที่มักจะอยู่ใน The Movie ที่ไม่มีในฉบับอนิเมะหรือหนังสือการ์ตูนเลยก็คือ พ่อฉันสอนให้ที่ฮาวายน่ะ ก็คือพ่อมันคืออาจารย์ที่สอนทุกอย่างให้กับโคนันนะฮะ เป็นความสามารถที่เกินเด็กประถมหรือว่าเด็กมัธยมปลายไปไกลมากๆเลยนะ เอาจริงๆก็คือผู้ใหญ่หลายๆคนยังทำไม่ได้เลยโว้ย แต่เจ้าแว่นนี่มันสามารถทำได้ง่ายๆเหมือนกับปั่นจักรยานเลย อย่างเช่น สอนยิงปืน สอนขับรถ สอนขับเรือ สอนขับเฮลิคอปเตอร์ สอนขับเครื่องบิน โดยเฉพาะไอ้สองอันหลังเนี่ย มันใช่เรื่องที่สอนแป๊บๆแล้วจะทำเป็นเลยเหรอวะ คนเรียนการบินหมดค่าเทอมเป็นล้านกำลังกำหมัดกับสิ่งนี้นะครับ <laughs> สี่ ตัวเอกมักจะมีความพยายามอันแรงกล้า ความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เป็นจริงได้ง่ายๆ ต้องใช้ความพยายามพลังใจเพื่อลุกขึ้นสู้ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง เหล่าตัวเอกมักจะต้องเจอกับความพ่ายแพ้ แต่ก็สามารถเอาชนะได้ในภายหลัง ก็เพราะผลจากความพยายามนี่แหละ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่การ์ตูนโชเน็นเกือบทุกเรื่องมันจะต้องมี ขอยกตัวอย่าง Hunter x Hunter เรื่องแรกนะครับ ตัวเอกของเรื่องอย่างกรเนี่ยมีความฝันที่อยากจะเจอพ่อ จึงจะต้องฝึกฝนเนนจนชำนาญ จนเขาเนี่ยมีเนนสายเสริมพลังที่แข็งแกร่งนะ มีท่าไม้ตายอย่างหมัดเป่ายิงฉุบ ฝึกมาตั้งเยอะตั้งแยะ ดันมาเจอพ่อง่ายๆในงานการเลือกประธานฮันเตอร์นะครับ อ่า เอาเป็นว่าก็ดีใจกับกรด้วยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็ยินดีด้วยนะครับ เย่ ต่อมาก็เป็นซงโกคูจากดราก้อนบอลนะครับ เขาเป็นชาวไซย่าที่โตบนโลก ชื่อเดิมเขาเนี่ยชื่อว่าคาคารอต มันอ่าแผลงมาจากคำว่าแครอทนะครับ อืม โดยมีพ่อชื่อว่าบาดัก ในตอนเด็กซงโกคูมีหางงอกมาเหมือนลิง เขามีความพยายามที่อยากจะเก่งขึ้นอยู่ตลอดเวลา เพราะครอบครัวและพวกพ้องของเขา มักจะตกอยู่ในอันตรายค่อนข้างบ่อย แต่ถ้าโลกสงบสุขดี เขาก็ยังฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่ดี เพราะชื่นชอบในการต่อสู้กับคนที่เก่งกว่า เรียกได้ว่าในหัวมีแต่เรื่องการต่อสู้จริงๆนะไอหมอเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะเขาหรือเป็นนิสัยโดยทั่วไปของชาวไซย่าที่ชื่นชอบการต่อสู้ขนาดนี้นะครับ แต่อาจจะเป็นเฉพาะเขาก็ได้นะ เพราะว่าเบจิต้าก็ก็ไม่ขนาดนั้นแล้วปะ <laughs> เขาสามารถพัฒนาพลังต่อสู้จนผ่านพ้นขีดจำกัดของชาวไซย่าปกติได้ และกลายมาเป็นซูเปอร์ไซย่า โดยผมของเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง และมีพลังโจมตีอันมหาศาล มีออร่าอยู่รอบตัว ในตอนนี้โกคูนั้นสามารถแปลงร่างได้ถึงแปดร่างนะครับ โอ้โห เยอะโคตรเลยนะ แล้วก็อาจจะมีร่างใหม่ขึ้นอีกในอนาคตนะครับ ก็ติดตามต่อไปนะ นี่ก็คือผลลัพธ์แห่งการพยายามของโกคูของเรานั่นเองครับ มากันที่ตัวอย่างสุดท้ายในหัวข้อนี้นะครับ นั่นก็คือ มิโดริยะอิซึคุ มิโดริยะคือตัวแทนของความพยายามอย่างแท้จริงครับ จากเด็กหนุ่มที่ไร้อัตลักษณ์ผอมแห้งแรงน้อย โดนบูลลี่จากเพื่อนๆ จนวันหนึ่งได้รับโอกาสในการสืบทอดอัตลักษณ์ต่อจากออลไมท์นั่นคือพลัง One for All เพื่อที่จะได้เป็นฮีโร่ได้อย่างออลไมท์เขาจึงต้องพยายามอย่างหนักอย่างแสนสาหัสเลยครับ ความพยายามที่เห็นได้ชัดที่สุดนั่นก็คือ ร่างกายของเขาที่กำยำขึ้นอย่างมากจากการฝึกฝนของออลไมท์แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางฮีโร่ของเขาเท่านั้น เพราะถึงร่างกายจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ตาม แต่ก็เรียกได้ว่าแทบจะใช้พลังไม่ได้เลยดีกว่า เพราะพลังของ One for All นั้นควบคุมได้ยากมากๆ ผิดพลาดเพียงนิดเดียวก็อาจจะทำให้ถึงตายได้แล้ว ด้วยพลังที่มหาศาลเกินกว่าที่ร่างกายเขาจะรับไหว แต่มิโดริยะเขาก็ไม่ได้ยอมแพ้ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นอยากจะเป็นฮีโร่ที่แท้จริง เขาได้พยายามฝึกฝนต่อไป จนในที่สุดก็สามารถควบคุมพลังได้อย่างสมบูรณ์แล้วตอนนี้ พร้อมกับการปลดล็อกพลังใหม่ๆของผู้สืบทอดคนก่อนๆอีกด้วย เรียกได้ว่าเข้าขั้นเทพเลยล่ะตอนนี้น่ะ แต่กว่าจะมาถึงจุดๆนี้ได้เนี่ย ผ่านการปางตายมานักต่อนักแล้วครับ ถ้าไม่พยายามจริงนี่ทำไม่ได้เลยนะครับแบบนี้เนี่ย นอกจากนี้ข้อดีที่โดดเด่นที่สุดของเขาก็คือ การรู้จักการประเมินข้อมูลของทั้งศัตรูและฮีโร่ด้วยกันเองทำให้เขามองเห็นช่องโหว่และข้อเสียเปรียบของคนอื่น และหาแผนพลิกแพลงการต่อสู้ทำให้เขาพลิกกลับมาได้เปรียบและชนะอยู่เสมอ แม้ในหลาย ๆ ครั้งจะชนะแบบสะบักสะบอมก็ตามที จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าไอ้นี่ก็ชอบยากและชนะเหมือนกันนะ แต่เขามีเทคนิคการอ่านทางจุดอ่อนจุดแข็งของศัตรูไงก็เลยแบบ อ่าโอเคโอเค ไม่ไม่ไม่ยากขนาดนั้น <laughs> ห้า การต่อสู้สุดเร้าใจ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยในการ์ตูนโชเน็นนั่นก็คือ การต่อสู้ที่แสนจะดุเดือดระหว่างตัวเอกและตัวละครอื่นๆในเรื่อง ในหลายๆฉากเนี่ย การต่อสู้ที่ว่าในมังงะจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและถึงใจมากครับ แต่พอกลายมาเป็นอนิเมะแล้ว ฉากความรุนแรงต่างๆ ก็จะถูกปรับให้อ่อนลงด้วย เพื่อให้เหมาะกับเด็กที่เป็นกลุ่มคนดูเป้าหมาย หรือในบางครั้งก็มีทำให้ทั้งดูสนุกและรุนแรงกว่าต้นฉบับ ก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะครับ อย่าง One Punch Man ก็เป็นหนึ่งในอย่างหลังที่ผมว่ามานะ ฉากการต่อสู้ระหว่างไซตามะและโบลอสในตอนท้ายของซีซั่นที่หนึ่งเนี่ย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสุดมันและทำได้ดีกว่าในต้นฉบับของอาจารย์มุรตะที่ก็ทำไว้ดีมากๆมากๆอยู่แล้วนะ ไซตามะที่ปกติสามารถล้มคู่ต่อสู้ได้ภายในหมัดเดียว ถึงขนาดแยกแยะศัตรูว่าไอ้นี่เก่งหรืออ่อนไม่ออกกันแล้วเนี่ย ต้องมาเจอกับคู่ปรับที่เรียกได้ว่าสูสีกับเขาที่สุดคนหนึ่งเลยนะ ฮะ อะไรนะ ไซตามะมันจะไม่เอาจริงเหรอ เอ่อเอิมเอิมได้ยินแล้วครับทุกคน โอเคครับ เอาเป็นว่านั่นแหละครับ คือสูสีสุดแล้วครับ ไม่ได้นับตอนล่าสุดนะ เอาแค่ที่คนดูอนิเมะเข้าใจดีกว่า แค่คำพูดของผมเนี่ยคงไม่สามารถบรรยายฉากการต่อสู้สุดมันนี้ได้แน่ๆ ทั้งมุมกล้อง จังหวะภาพ ดนตรี ลายเส้น เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ทุกอย่างมันส่งให้ฉากนี้เป็นหนึ่งในฉากการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลกอนิเมะเลยก็ว่าได้นะครับ หก ตัวร้ายกลับใจ สำหรับตัวละครในการ์ตูนอนิเมะแนวโชเน็นส่วนใหญ่ มักจะชอบมีตัวร้ายที่กลับใจไปเป็นฝ่ายดีอยู่บ่อยครั้ง อาจจะเพราะด้วยความเท่ของบุคลิก หรือเวลาที่คนร้ายกลับใจมันดูเท่ดู cool กว่าคนที่เป็นคนดีอยู่แล้วแหละมั้งครับ แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้ชั่วโดยกำเนิด ดูมีมิติ มีดีมีร้ายอยู่ในคนเดียวกัน ทำให้ดูน่าสนใจกว่าตัวละครเอกที่เป็นคนดีธรรมดาธรรมดา แสดงให้เห็นว่าทุกคนที่ผิดพลาดก็สามารถกลับใจได้อยู่เสมอๆ ไม่มีคำว่าสายเกินไปนะครับ ตัวอย่างก็เช่นเบจิต้าหรือว่าพิโกโลจากดราก้อนบอลนะครับ ดาวร้ายประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะหยิ่งจองหอง และอยากจะเอาชนะตัวเอกให้ได้ แถมยังแอบซึน พอสู้หรือปะทะกับพวกตัวเอกแล้วมักจะมีปมที่ต้องขอกลับมาแก้มือ เกิดความแค้น หรือมีเหตุจำเป็นที่ต้องร่วมมือกับพวกตัวเอก แถมมักจะมีวาทะประจำอย่าง คนที่จะล้มแกได้มีแต่ฉันเท่านั้น แล้วบางคนก็ไปไปมาก็ยอมรับในฝีมือของตัวเอกซะงั้นนะครับ พอกลับใจหรือมาอยู่กับพวกตัวเอกแล้วเนี่ย ก็จะมีคนชอบเยอะมากเนาะ เพราะมันจะดูเท่ แถมมีมิติมากกว่าตัวเอกที่เป็นคนดีอยู่แล้วอะแบบดี plain ๆเลยอะแบบดีดีอะเออ ไอพวกนี้มันจะแบบมีมิติมากกว่านะครับ ถ้าคุณเป็นคนเลวแล้วกลับใจเนี่ยจะมีแต่คนสรรเสริญ แต่ถ้าเป็นตัวเดียวแล้วกลายเป็นตัวร้ายเนี่ย จะโดนด่าแบบจมดินไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เวลากลับใจเนี่ยจะดูอ่อนลงเป็นอย่างมาก จากที่เคยเอาชนะหรือสูสีกับตัวเอกเนี่ย จะกลายเป็นแค่ตัวเปิดบอสแล้วลงไปนอนกินดินกินทราย หรือไม่ก็กลายเป็นตัวเทียบสเกลพลังให้เห็นว่าบอสตัวนี้มันเก่งขนาดไหน ก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเอกของเราก็จะมาปิดเกมตบบอสหล่อๆแทน ก็เป็นชะตากรรมที่น่าเศร้าของเราตัวรองนะครับ นี่ก็เป็น หก ข้อสังเกตจากสูตรสำเร็จการ์ตูนแนวโชเน็นแบบปั่นๆตามฉบับของช่องเรานะครับ ก็ไม่ได้จะเหมารวมว่าทุกเรื่องจะต้องเป็นแบบนี้หมดนะ หรือถึงจะเป็นแบบนั้นจริงๆเราก็ไม่ได้เจตนาจะด้อยค่าการ์ตูนเรื่องนั้นลงแต่อย่างใดนะครับ เป็นการแซวกันเล่นๆเพื่อความบันเทิง อารมณ์เพื่อนๆเล่าเรื่องให้ฟังอะไรเงี้ย อย่าไปจริงจังกับมันขนาดนั้นเลยนะครับ แล้วถ้าเราไปพูดอะไรไม่ดีแล้วไปกระทบใจใคร หรือข้อมูลที่เรายกมามันผิดพลาด ไม่ถูกต้องยังไง ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายข้อเลยนะ แต่ว่าเออตอนนี้คลิปก็ค่อนข้างยาวแล้วเอาว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ารู้สึกยังไงกับคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ และช่องเราจะมีไลฟ์จัดอันดับตามผลโหวตกันทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มเป็นต้นไป ใครสนใจอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ไลฟ์ทั้งทาง YouTube ก็คือช่องนี้เลย แล้วก็ทาง TikTok ของ Uncanny Boy ใครสนใจอย่าลืมเข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับ แล้วเจอกันจ้า แล้วตอนนี้พวกเราก็มีระบบสมาชิกแล้ว ใครอยากสนับสนุนพวกเราให้ทำสิ่งนี้ต่อไปอีกนานๆ ก็สนับสนุนกันได้นะครับ เริ่มต้นแค่เพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น เวลาคอมเมนต์ก็จะมีดวงตาเท่ๆต่อท้ายชื่อด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Uncanny Boy ตอนนี้มีช่องทาง TikTok ด้วยนะ